สวัสดีครับ GT Review นะครับ วันนี้อยู่กับสายกีตาร์แบรนด์ใหม่นะครับ Galli Strings นะครับ จริงๆก็ไม่ใช่แบรนด์ใหม่นะครับ จริงๆเป็นแบรนด์ที่ มีมานานแล้วนะครับ พอสมควรเลยก็จริงๆ เจ้าของนะครับตระกูล Galli เนี่ยคือผลิตมา นานมากแล้วนะครับ130 กว่าปีตั้งแต่รุ่นปู่ทวดเลย ก็วันนี้นะครับมีโอกาสดีๆก็นำสายรุ่นนี้มาพูดคุยนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนแล้วก็ลองซาวเสียงให้ดูนะครับ แบรนด์นี้ก็คือเป็นแบรนด์จากอิตาลีนะครับนำเข้าจากอิตาลีเลย แล้วก็มีความเป็นมาที่ยาวนานนะครับ ตัวเนื้อสายก็มีความแปลกไม่เหมือนแบรนด์อื่นๆนะครับ รับรองว่าใครที่ได้ลองนะครับ ก็จะมีความว้าวนะครับ รู้สึกแปลกๆ แต่ว่าเสียงดีแล้วก็สัมผัสดีมากๆนะครับ เพราะว่าตัวสายเหล็กเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความอ่อนนุ่มมากกว่าสายกีตาร์แบรนด์อื่นๆนะครับ ตัวเนื้อเสียงนะครับให้ความ bright tone นะครับ แล้วก็จะออกสมดุลนิดๆ คืออาจจะไม่ได้ bright มากนะครับ แต่ว่า เรื่องของความสมดุลต้องบอกได้เลยนะครับ ว่าตัวนี้ให้เสียงที่สมดุลกับกีตาร์ที่ต้องการความ balance นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถไปติดตามนะครับเพจพี่ชายผมเองได้นะครับ ก็วันนี้นำสายกีตาร์มาให้รีวิวกันเองเลยนะครับเพจ The Guitarism นะครับหรือร้าน The Guitarism นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ตรงนี้ไว้ให้นะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีของในสต็อกอยู่ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ รอของรอบหน้ามาใหม่ก็มาจัดกันได้เลยนะครับ ร้าน GT ก็จะมีขายเช่นกันนะครับ สำหรับสายรุ่นนี้นะครับ Galli String AGP นะครับ 1152 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายเคลือบกันสนิมนะครับ ให้ความทนทานนะครับ แล้วก็เป็นสายที่ ปกติแล้วก็จะมีประมาณเบอร์ 10 11 12 นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 480 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าราคาดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ถ้าเกิดมาแล้วก็มาจัดกันได้นะครับ หรือจะมาดูที่หน้าร้านก็ได้นะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยนะครับ
มันก็โอเคอร่อย อร่อย แต่ถั่วเขียวอร่อยมากเลย มันอยู่ร้านไหนก็รู้อร่อย